สวัสดีค่ะมือลงค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อ
น้องอะไรคะ
น้องออมค่ะ
ชื่อจริง
ชื่อจริง
เด็กหญิง
เด็กหญิง
สุอะไรคะ
สุดา
สุทธารา
สุดาชา
แก้ว
แด้เล็ก
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
อายุเท่า
3 ขวบค่ะ
3 ขวบค่ะ
วันนี้มาพูดเรื่องธรรมะ ของพระอาจารย์ พระอาจารย์อะไรคะ หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
หรือยังกราบหลวงพ่อหนึ่งที ค่ะ เริ่มนะคะ เริ่มนะคะ ธรรมะนะคะ
ธรรมะ
สมาธิ
สมาธิ
พูดดังๆนะคะ เมื่อเกิด
สมาธิ เมื่อเกิด
แก่ผู้คนใดแล้ว
เกิดกับคนร้ายแล้ว
มันเกิด
มันเกิด
ความสุข
ความสุข
สบายใจ
สบายใจ
แล้วก็ อัตตนา
อัตน
โจทยัต
โดยยา
ตานาง
ตายนาง
จงเตือนตน
จงเทียนตน
ด้วยตนเอง
ด้วยตนเอง
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
ยิ้มหวานหนึ่งที